ส่องโมเมนต์สุดน่ารักของพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้าต่อลูกสาวพ่อเวียร์อบอุ่นมาก ส่องโมเมนต์สุดน่ารักของพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้าต่อลูกสาวพ่อเวียร์อบอุ่นมาก มิกค์ทองระย้าโมเมนต์น่ารัก นั่งใส่ถุงเท้าน้อยๆให้หลานรักน้องวิริน ลูกสาวพ่อเวียร์แม่วิกกี้ น่ารักขนาดนี้อาสุดหล่อเปย์ให้หมดตัวเลย เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อคุณอาสุดหล่อมิกค์ทองระย้า ขอมาพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ที่บ้านไร่เขาใหญ่ของพี่ชายร่วมช่อง อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ทริปนี้พี่ชายได้แท็กทีมมากับวิกกี้พิมลยาภรรยาสุดที่รัก และลูกสาวตัวน้อยน้องวิริน มาสัมผัสอากาศเย็นๆที่บ้านไร่แห่งนี้ด้วย นอกจากจะได้เห็นภาพครอบครัว 3 คนพ่อแม่ลูกในโมเมนต์ต่างๆแล้ว ทริปนี้ยังได้เห็นโมเมนต์น่าเอ็นดูของคุณอามิกสุดหล่อที่ได้เจอกับหลานสาวอีกครั้ง และการเจอกันรอบนี้ดูเหมือนว่าอามิกจะหลงหลานสาวเข้าอย่างเต็มหัวใจ กับภาพน่ารักเจ้าตัวนั่งใส่ถุงเท้าให้กับน้องวิรินอย่างทนุถนอม พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า คุณป้ากล่อมวิรินไปนะครับ อามิกใส่ถุงเท้าให้ครับ #สายเปย์หมดตัวแน่ครับ แฟนๆเห็นสายตาอ่อนโยนของอามิกแล้ว ต่างเชียร์กันยกใหญ่อยากให้พระเอกสุดหล่อมีลูกเป็นของตัวเองเร็วๆ จะได้มีโมเมนต์นี้เป็นของตัวเอง เอ๊ะ หรือว่ามิกหัวใจไม่ว่างแล้วนะเนี่ย